สิหมกปลาจ้ะพี่น้องจ้า ปลาลงตง ปลาค่อน้อย นี่ค่ะ ปลาค่อน้อย โตก็พอดีป่นนี่แหละจ้ะพี่น้อง โตสองโตป่น ก็เลยสิหมกจ้ะ ได้หลายเติบอยู่พี่น้อง เฮ็ดหลายๆ เมนูเอาพี่น้องจ้า ก็ตำพริกแล้วจ้ะ อันนี้คือลูกโดดเด้อจ้ะนี่ ลูกโดด ตำใส่ข้าวเบือนำจ้ะ ใส่ข้าวเบือพร้อม อันนี้คือเฮาปรุงแล้วเด้อจ้ะ ก็มีแป้งนัวเนาะจ้ะ แล้วก็มีเกลือ มีน้ำปลาร้า เฮาตำพริกใส่นำ อันนี้ก็ใส่ตะไคร้ดับกลิ่นคาวก่อนจ้ะพี่น้อง ใส่ตะไคร้ดับกลิ่นคาวก่อน ต่อไปเฮาก็เอาเนื้อปลาลงคนเลยจ้ะ เพราะว่าเฮาต้องการให้เครื่องปรุงเฮาเนี่ยเข้ามาซึมอยู่ในเนื้อปลาเนาะจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็สิหมกแล้วก็สิไปตั้งไฟจ้ะ หมกแล้วก็สิไปตั้งไฟอ่อนๆ หอมๆ กันจ้ะพี่น้องจ้ะ หมกตั้งไฟมันก็สิหอมกว่าหมกหม้ออยู่ดอกจ้ะพี่น้องจ้า มันหอมกลิ่นใบตองนะจ้ะ คนซะก่อน ให้มันเข้ากันก่อน แล้วค่อยสิเอาผักลง ลูกชายอยากหลาย ว่าอีแม่นางเข้ามาเนาะ พะนะว่า แม่เฮ็ดอันหมกปลาให้กิน เขามักแบบหมกใส่ข้าวเบือแบบนี้แหละจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็คือผักชีลาวกับต้นหอมเลยจ้ะ ใส่เลยค่ะ น้ำจากผักมันก็สิซึมออกมาแน่เลยจ้ะพี่น้อง แมงลักนี่ก็ใส่นำกันเลยค่ะ ใส่หลายๆ เลย แฮงใส่นั่นแฮงหอมจ้ะ แมงลักนี่ คนเลยค่ะ พอผักสลดแล้วเราก็ไปนำไปห่อใบตองนะจ๊ะพี่น้องจ้า นี่จ้ะ เสร็จแล้วผักสลดแล้วก็สิไปห่อกันจ้ะพี่น้อง จ้ะพี่น้องจ้ะ เฮาก็ตักปลามาใส่ตองที่เฮาเตรียมไว้ก่อนเนาะจ้ะพี่น้อง หมกเตาไฟนี่เฮาสิใส่ตองหลายแผ่นเติบจ้ะ เพราะว่ามันสู้กับความร้อนของไฟเนาะจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ เฮาคนเข้าได้ที่แล้ว นี่จ้ะ เฮาก็จะมาหมกกันจ้ะพี่น้อง นี่ค่ะ เอาแบบนี้ค่ะ ถ้าอยากให้มันห่อสวยออกมาก็จับมุมแบบนี้ค่ะพี่น้อง จับมุมแบบนี้เนาะ นี่ค่ะ เอาแบบนี้เลยค่ะ เอามาปุ๊บ นี่เอามือตัวนี้จับไว้นะ ตัวนี้ จ้ะพี่น้องจ้ะ มันก็จะออกมาเป็นทรงแบบนี้นะ แต่บางคนมันก็อาจจะมีวิธีการเฮ็ดอาจจะบ่คือกันเนาะ หักครึ่งเลยค่ะ เป็นการประหยัดนะคะ ประหยัดไม้ นี่ค่ะ ได้หมกตองเฮาแล้วค่ะ ได้เป็นหมกแบบนี้แล้ว เฮาก็สิเอาไปตั้งไฟจ้ะพี่น้องจ้า เอาไปตั้งไฟ ตั้งไฟอ่อนๆ เด้อพี่น้องเด้อ มาเฮ็ดหมกต่อไปจ้ะ สิได้ประมาณห้าหกหมกนี่แหละจ้ะพี่น้องจ้า ห้าหมกหกหมกนี่แหละ แล้วก็ประมาณส่ำนี้ เอาผักใส่นำจ้ะพี่น้องจ้า เฉลี่ยเฉลี่ยใส่กัน มีทั้งลูกโดดนำ มีทั้งตำพริกใส่นำจ้ะพี่น้อง แต่ก็จะบ่ตำใส่แบบให้ละเอียดปานใดเนาะจ้ะ มันจะมีผู้เฒ่านำ บางคนเพิ่นก็กินเผ็ดนำบ่ได้นะจ๊ะ เอาน้ำนัวใส่นำได้จ้ะ นี่คือน้ำนัวของเขา นี่ค่ะ เทใส่แล้วค่ะ ราดเลย ผักใส่นำแน่ ผู้ลางคนก็ พ่อเลี้ยงหญิงลีนี่มักกินผักพู้นแหล้วพี่น้อง หลายกว่าเนาะ ลูกโดดใส่นำก่อน ใส่จักหน่อย เพราะว่า นี่เด้อ จับมุมเด้อค่ะ จับมุมใส่กันมันก็จะสวยงามจ้ะพี่น้อง จับมุม มุมตองทั้งสองข้างใส่กันแบบนี้เลยค่ะ เหตุผลที่เอาจานมารองเพราะว่าย้านน้ำมันซึมออกเนาะจ้ะพี่น้อง ย้านน้ำมันไหลออกซึมออก นี่ค่ะ ดันเข้ามาเลยค่ะ ดันเข้ามาแบบนี้เลย ชิดๆ แบบนี้เลย นี่ พับกีบเข้ามาแบบนี้ อึ๊บ นี่ ซื้อไม้จิ้มฟันมา เฮาก็มากัดออก เฮ็ดบ่ยากดอกจ้ะพี่น้องจ้า บางคนก็ว่าสิไปเฮ็ดพิถีพิถันหยังดีหยังงามก็แล้วกัน ก็บ่ดีบ่งามดอกจ้ะ ก็เฮ็ดจั่งซี้ประจำแหละจ้ะพี่น้องจ้า นี่ค่ะ สะดวกสบายนำจ้ะ มันจะมีตรงนี้ย้ายขึ้นมาจับ เพราะว่ามันสิได้บ่ฮ้อนเนาะจ้ะพี่น้อง นี่